เอา ดันไปดันไปดันไป โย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  วางกันเลยมาเลยมาเลยพี่วางไว้เลย
不拍了吧？不拍了。
วางก่อนวางก่อน วางก่อน รับเลยรับเลย
走吧，上车，让车。
เราจะมาจอดคือตรงที่แห้ง
เข้าใน
เขาแวะ ให้เขาด้วยนะไป
ครับ
ไปตรงนั้นก็เดี๋ยวจอดให้
ถ้าไม่ลึกก็จะหัวนะผมจอดได้เพราะมันลึก ไอ้ตรงไอ้เซเว่นพวกนี้ได้อยู่แต่เข้าไปลึกข้างใน ครับแม่ครับ ถ้าลึกๆผมจะไปจอดข้างในเนาะโอเคเนาะแต่ถ้าแถวนี้ถ้ามันเหมือนลึกผมจะจอดดื้อโอเคเนาะ
เนี่ยเนาะ
ช่วยผู้ป่วยนะครับตชด.เก่านะครับพี่ป๋อง
จะไหวไหม
จากบ้าน
เดี๋ยวผมเข้าไปดู นี่มันสูงอ่ะเนี่ยต้องเอาอย่างมาห้องแกก่อน
ซูมเข้าไป
เพื่อพยุงเลย
ซูมเข้าไป
หับขาแล้วแต่เราเข้าไปยากเลย
ผมคุมในคือเดียครับบิ๊กเบียร์กับบิ๊ก มารอห้ามตรงนี้ เบียร์กับบิ๊กรอห้ามตรงนี้ ปีมันจะที่เตียงปีมันเดินได้อยู่ปีมัน
แล้วก็อีวางตรงนี้
เอาไม้เท้าแกออกมาก่อน ไม้เท้าแกออกมาก่อน
ยังค่ะประหลัด
ตอนแรกนึกว่าพูดตอนเช้านึกว่าเอาเข้าไปแล้ว ลงมาแล้วครับเนี่ยน้ำลงมา
น้ำลงอ่ะ
ไม่เจ้ามา
ไม่เท้าไม่เท้า
เอาไม้เท้าออกมาก่อนไหมเนี่ยเอาไม้กล่องนี่ ไม้เท้าเพิ่มกล่องนี่พี่เอ้ยนี่
กำอันนี้
ลองทำดูทำแบบไหนแล้วแต่
ค่อยๆนะแก
ตอนแรกนึกว่าเอาไป
ค่อยๆนะพี่แกตัวใหญ่หน่อย <laughs> โอเค จำไว้
ตัวนี้เปิดได้เนาะ
เปิดไปได้แล้วเปิดแล้วไป
เอาเท้าข้ามมาเลยข้ามมาเลยข้ามมาเลย
มีคนอยู่ ลูกพี่ลูกน้องอยู่คนนึง
แต่ไฟแบบได้ต่อแล้วลูกอ่ะ
บ่มีจ้ามีแต่อย่างเงี้ยเนี่ย
เอาเท้าออกมาข้างหนึ่งเหยียบออกมาข้างหนึ่งเท้าออกมาข้างหนึ่งเหยียบ
ไปดูกันทุกแก
ลี้ภัยก่อนลี้ภัยก่อน
เดี๋ยวรอรับขานะ
ใส่ด้านหลังด้วย
ได้ละได้ละ
นั่งเก้าอี้มันครับนั่งโอ้โหแก้วแก้วป๊อกไอ้ปอกซ้อมมึง
นี่มันต้องกำกระแปงต้องกำกระแปง โอเคได้ละ ได้ละ เอาไม้เท้าให้แก
นะครับ
แล้วประคองแกมาบิ๊กประคองแกมา
เอาอุ้มจะเตียวได้หรือว่าจะอุ้มก็
เดิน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 ไปเลยเดินมา
ได้เหรอครับ
ค่อยๆต้องประคองประคอง
อย่าให้ล้ม
เดินเดินเดินหมื่นนะหมื่นนะ
มื่นเลย
นะครับมันหมื่นนะหมื่นนะครับ
ไปครับเดี๋ยวค่อยๆเดินครับ
โอ้แต่ก่อนกูอยู่ร้อยไหนเนี่ย กูอยู่ร้อยไหน
ร้อยไหน
ก่อนกูอยู่ขอห้าอย่าง
อยู่ภาคสาม
อยู่ภาค
เปิดประตูยัง
มา
ไม่อยู่อ่ะเขาจะอยู่
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
หัวลื่น
มันลื่นมันลื่นครับ
เดี๋ยวเตะนี่เอามาเถอะเดินมาเถอะเดินมาเดินยากอ่ะเอา